สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังในเดือนมิถุนายนชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีเมษค่ะ สิงห์ ธนูนะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษ สิงห์ ธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอาจเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองอะค่ะ มีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะ อยู่ในสถานะอะไร เป็นอะไรกัน อะไรแบบนี้นะจ๊ะ เอามา ก่อนอื่นเราไปดู สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ขอไพ่ชาวธาตุไฟหน่อย มีไพ่ชิป แล้วก็มีไพ่ choice อืม Messenger Reverse พี่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันปะ ไพ่ความมั่นคงความถาวร Reverse Young Woman Reverse Sign Reverse จากในหน้าไพ่มีใต้สำรับ Lover Reverse ด้วย มันอารมณ์เหมือนประมาณว่า ในเวลานี้นะ ชาวธาตุไฟสิ่งที่ตัวคุณเองจะต้องรู้ในความสัมพันธ์นี้ในตัวคุณเองก่อน มันเหมือนคนที่มีทรัพยากรในชีวิต แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะมีศักยภาพพอที่จะหาคนที่ดีกว่านี้ได้ อืม เหมือนเรามีความรู้สึกว่า เราตัดสินตัวเองอะว่าถ้าเรา ถ้าเราชอบคนคนหนึ่งแล้วคนคนนี้ยังไม่เลือกเรานั่นแปลว่าเราไม่ดีพอไม่ใช่ มันแค่คนคนเดียวเอง เหมือนเราสมัครงานเราต้องสมัครหลายๆที่เลย แต่มันก็จะมีสักที่หนึ่งที่เลือกเราถูกปะแต่ถ้าเราไม่สมัครเลยมันคือไม่ได้เลยไง มันคือปิดโอกาสตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมัครไปอ่ะ ยื่นไปที่ไหนอ่ะ อะไรยังไง สักวันหนึ่งมันจะได้โอกาสมันคือ ห้าสิบห้าสิบ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มันจึงเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชันที่ว่าจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้องขึ้นมาอยู่ในจุด ที่ ทำให้เห็นว่าตัวเองมีทางเลือกตัวเลือกในชีวิตเช่นกัน ไม่ใช่แค่เขาที่มีทางเลือกตัวเลือกในชีวิต ปัจจุบันการสื่อสารในความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยเกิดขึ้นไพ่ Messenger Reverse สอง แต่สิ่งหนึ่งที่มัน มีด้วยเหมือนกันเนี่ย ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ Young Woman แล้วมัน Reverse นั่นแปลว่าคุณไม่ใช่เด็กๆ เด็กๆในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องอายุ เด็กๆในที่นี้หมายถึงประสบการณ์ในชีวิต คุณไม่ใช่คนที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์ในชีวิตมา คุณผ่านเรื่องหลายๆต่อหลายเรื่องมา แล้วคุณสามารถเอาชนะมันมาได้ผ่านมาได้ ก็เหมือนประมาณว่า คุณ ได้นำประสบการณ์เหล่านั้นมาใช้กับเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้ว หรือ ถ้าคุณยังไม่นำมาใช้นำมาใช้ซะ มันจำเป็น มันถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ความมั่นคง ไพ่ความมั่นคงถาวร ความรู้สึกมั่นใจในตัวเองมัน reverse นั่นแปลว่าในเวลาเนี้ยตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกเป๋ไปเป๋มา ค่อนข้างมีความสับสน อะไรบางอย่างในชีวิตอยู่ก็ไม่รู้แหละ อาจจะมีความรู้สึกไม่แน่ไม่นอนกับความสัมพันธ์นี้ที่เป็นอยู่หรือไม่แน่ไม่นอนกับตัวเอง ซึ่งไม่แน่ไม่นอนกับความสัมพันธ์อ่ะ มันไม่ได้มีปัญหาเท่ากับไม่แน่ไม่นอนของตัวเอง เพราะเมื่อเราไม่เหลืออะไร ให้รู้ไว้ว่าเรายังเหลือตัวเรา แต่ถ้าเราไม่เหลือตัวเราคือเราไม่เหลืออะไรเลยนะ ถูกไหม มันเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะในหน้าไพ่พอไพ่ทรายมัน reverse อะเนี่ยไพ่ของความอาลัยอกหักผิดหวังเสียใจมัน reverse ด้วยอะ มันเหมือนอารมณ์เป็นประมาณว่ามันดูกึ่งกึ่ง มันเหมือนจะไม่เสียใจแล้วกับความสัมพันธ์ แต่มันก็ยังดูไปไม่สุด มันก็ยังดู พอไปได้แป๊บหนึ่งเวอร์ชั่นแบบสามวันดีสี่วันไข้อะ อารมณ์เป็นประมาณนี้นะ ในความสัมพันธ์อะ เป็นเวอร์ชั่นที่ คุณมีความสับสนกับเขาไม่พอ แต่คุณสับสนกับตัวเองด้วย อารมณ์แบบอยู่ในเขาวงกต ประมาณนี้ และจำเป็นต้องต้องขึ้นมา พาตัวเองขึ้นมาอยู่ให้เหนือปัญหาให้ได้ เพื่อที่จะมองให้ออกว่า เกมเนี้ยหนึ่ง มันเป็นยังไงกับความสัมพันธ์หรือณปัจจุบันตัวเราชีวิตเราอยู่ในเกมไหนในชีวิตตัวเอง ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูซิ ว่าจะเป็นยังไง อืม ธาตุไฟมา ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาชาวธาตุไฟ คุณรู้สึกไงกับเขา Temperance อันนี้ไพ่ของธนูด้วยนะ มี Temperance ขึ้น มี Temperance มีหนึ่งไม้ มีการโยกย้าย ปรับเปลี่ยนงานใหม่หรือเปล่า เก้าดาบ มีความวิตกกังวล ไนท์ถือไม้ มีไพ่เด็กถือถ้วย แล้วก็มีไพ่สามดาบเหรอ อืม แล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุไฟ Magician ค่ะ Judgment นะ Queen ถือดาบ มีไพ่เจ็ดไม้ เขารู้สึกไงกับคุณธาตุไฟ หกดาบ แล้วก็ไพ่เดวิล โอเค ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลย สลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ แนะนำว่า ถ้า คนที่ดูคลิปนี้เหมาะคือตัวเราเองอยู่ธาตุนี้ ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนธาตุไฟมากกว่าที่เราจะมาส่องเขา เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราไง มันอาจจะเป็นเคสผูกพันอย่างอื่น หรือมันอาจจะเป็นไง เพราะฉะนั้นแนะนำว่าดูคลิปตัวเองอะเหมาะสุด นะคะ อ่ะ ไปดูกัน จากในหน้าไพ่เอาเป็นเคสที่หนึ่งก่อน เคสที่หนึ่งคุณอาจจะกำลังมีความวิตกกังวล เกี่ยวกับตัวเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบ มันจะมีจังหวะของการเดินทาง จังหวะของความไม่แน่ไม่นอน จังหวะของความไม่มั่นคงในการที่จะต้องทำให้คุณและเขาห่างกัน ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่า ถ้ามันต้องห่างกันเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาเราสองสามคนเข้ามา หรือมีเกณฑ์ที่ อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆ ซึ่งของเดิมมันก็มีอยู่แล้วว่าได้ ซึ่งปัญหานี้มันอาจจะมาจากการที่ เขาได้งานใหม่ เขาต้องโยกย้าย อะไรประมาณนี้ มันดูเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่อะ แล้วคุณก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเขา เป็นห่วงเขา แคร์แบบเออจะทำได้ไหม จะเริ่มต้นใหม่ได้ดีไหม จะไปได้ดีออกมาดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ในขณะเดียวกันน่ะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนที่สร้างความไม่สบายใจให้เราอยู่แล้วประมาณหนึ่งอ่ะ มันก็จะอยู่ในโหมดที่เหมือนแบบ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณวิตกกังวลได้ตลอด อืม เขาเป็นคนที่ทำให้คุณวิตกกังวลได้ตลอด เป็นคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือน เราต้องอยู่บนการปรับตัว เราต้องอยู่บนอะไรใหม่ๆ ที่เหมือนแบบ เรียนรู้ใหม่ๆ เรียนรู้การ ให้อภัยในความสัมพันธ์ หรือในบางเคสมันคือเวอร์ชั่นแบบปลอบใจตัวเอง ถ้าอยู่กับคนที่ไม่น่ารักจริงๆอะนะ เออ แต่ถามว่ายังคง ยังคงแบบ ไปต่อในความสัมพันธ์ไหม จากในหน้าไพ่มองว่าก็คงไปต่อ อืม ก็คงไปต่อนะ ก็คงเรียกว่ายังอยู่ในโหมดที่แบกรับ ความเฮิร์ต ความเครียดนี้แบบคนที่ไปต่ออะ อารมณ์เหมือนแบบ เรืออยู่ในกะละมังอะ ไม่ออกทะเลสักที ทั้งๆที่ออกทะเลก็ได้ แต่ก็เลือกที่อยู่แค่ในกะละมังนี่แหละ มีความพึงพอใจ ที่จะเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ นะคะ ข้อต่อมา ซึ่ง อีกเคสหนึ่งเหรอ คุณอาจจะเป็นคนที่มี เรื่องเกี่ยวข้องกับเขาด้วยเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ เช่นอาชีพหน้าที่การงานทำให้คุณและเขาได้มีโอกาสมาเจอกัน อืม เช่น เอ่อ เราเป็นเจ้าของบริษัทหนึ่ง แล้วเขาก็เป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมารู้จักเราอ่ะ มันก็จากการที่เดี๋ยวเขาก็ต้องมาแบบ เราก็ต้องมีโปรเจกต์ตัวใหม่ไปนำเสนอเขา เขาก็จะแบบเออสินค้าตัวใหม่อะไรเงี้ย ก็รอลุ้นว่าเขาจะมาแบบอุดหนุนเราไหมอะไรเราไหมอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็คืออยู่ในช่วงจังหวะที่มีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้วิ่งเข้าหาเขา ไม่ได้ใส่ความพยายามกับเขา หรือมีงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆหยิบยื่นไปให้เขาอ่ะ มันก็จะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดูเงียบอ่ะ เหมือนเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขา ซึ่งเผอิญว่าตัวเราเองอ่ะ เริ่มมีความรู้สึกกับเขาเกินคนที่ต้องดีลงานด้วยกันละ เกินสภาวะที่แบบ มันอยากคุยมากกว่าเรื่องงานอ่ะ มันไม่ได้อยากคุยแค่ แค่ความรักอ่ะ เออ อยากคุยเรื่อง ไม่ใช่อยากคุยแค่ มันไม่ได้อยากคุยแค่เรื่องงาน มันอยากคุยมากกว่าเรื่องงาน คืออยากคุยเรื่องของความรัก เออ เพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็เลยอยู่ในโหมดที่แบบ รู้สึกเครียด รู้สึกวิตกกังวล ว่าแบบจะทำ จะแบบสามารถแบบมีโปรเจกต์ตัวใหม่ได้ดีไหม โปรเจกต์ตัวใหม่จะดึงดูดเพียงพอให้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในโหมดที่เหมือนแบบ กำลังวุ่นวายอยู่กับ สภาวะเขาวงกต แล้วจะแบบจะจะลุยยังไง จะสู้ยังไง จะทำยังไงให้ได้ความสัมพันธ์นี้ดี เพราะช่วงนี้มันดูไม่ได้คุย หรือคุยกันน้อย หรือคุยแล้วแบบ คุยแล้วไม่สื่อสาร หน้าไพ่ฝั่งเขานะคะ หน้าไพ่ฝั่งเขา ในโหมดของคนที่แบบ อยู่ในโหมดที่จำเป็นจะต้องห่าง ห่างเพราะว่าต้องไปเริ่มเรื่องงานใหม่ ไปเริ่มอะไรใหม่ อะไรอย่างเงี้ย เขามีความรู้สึกว่า เขาก็จำเป็นที่จะต้องไปอ่ะ ก็มันมีเรื่องงาน มันมีโอกาส มันมีอะไรอยู่ที่ตรงนั้นอะไรเงี้ย และถ้าคุณ จะเรียกร้องหรืออยู่ในจุดที่แบบไม่ให้เขาไป คุณก็จะมีความรู้สึกว่าแบบหงุดหงิด เอ้าทำไมเรื่องแค่นี้ ทำไมไม่เชื่อใจกัน เออ ทำไมไม่เชื่อใจไป ทำไมไม่เชื่อใจกัน ทำไมคิดว่าการที่ long distance relationship หรือเขาจะห่างบ้าน บ้าง เพื่อที่จะแบบไปทำงานไปหาความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องผิดล่ะ ทำไมต้องคิดแบบนั้น เออ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้น เราอาจจะต้องปรับที่ตัวเรานะ ด้วยพลังงานควีนดาบ เพราะควีนดาบอะ ใครอยู่ใกล้ก็อยากแยก อืม ควีนดาบจะเป็นคนที่มีความเป็นห่วง แล้วก็มีความรู้สึกว่า บางครั้งมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เออ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่เคยมีประวัติมีอะไรมา ถ้าจะวิตกกังวลพี่ก็เข้าใจ แต่ถ้า เขาไม่ได้เป็นคนที่มีประวัติหรือมีอะไรมาอย่างเงี้ย ว่าแบบเคยนอกใจ เคยมีปัญหาหรือนู่นนี่นั่น บางครั้งคุณอาจจะต้อง มีความไว้เนื้อเชื่อใจเขา บ้าง อืม มีความไว้เนื้อเชื่อใจบ้าง แล้วก็ดูซิว่าถ้าเราย้ายไปกับเขาไม่ได้ มีวิธีแก้ไขยังไง เพราะเขาเพราะเขาต้องไปเออเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือเป็นตัวเราเองต้องไป เพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เราไม่ไว้ใจเขาก็ต้องหาวิธี manage นะคะ ในส่วนของอีก part หนึ่งคือ part ของคนที่ทำงานด้วยกัน มีหน้าที่การงานเป็นตัวเชื่อมโยงเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยเขามองเห็นความสามารถในตัวของเราอยู่แล้วล่ะไพ่ The Magician มันขึ้น แต่ว่า อยู่ในโหมดที่มีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ในโหมดของคนรักซะทีเดียวอะแอบมีความรู้สึกเหมือนกันว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่มันเป็นพลังงานของความจริงจัง พลังงานของการที่รู้สึกแบบโฟกัส กับสิ่งที่ เข้มข้น ตั้งใจไปต่อ ตั้งใจเดินหน้า ตั้งใจลุย มีความอดทน มีความสู้ คุณเคยมีความรู้สึกไหมไอ้เรื่องบางเนี้ยบางทีมันพูด มันพูดออกมายาก เหมือนแบบเวลาสมมติ มีคนแปลกหน้าละกัน ให้ลองจินตนาการดูนะ แบบในชีวิตจริงของเราว่าเราเคยผ่านอะไรแบบนี้มา สมมติมีคนแปลกหน้า การจะเข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ เราย้ายไปเรียนที่ใหม่ ย้ายไปทำงานที่ใหม่อะบางที มันจะมีคนที่เรามีความรู้สึกว่าเราเล็งแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะไปทำความรู้จักกับคนคนนี้ เพราะเรารู้สึกว่าเออเขาน่าจะคุยได้ จริงๆมันคงมีอะไรบางอย่างอยู่ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้ดูปลอดภัย คนนี้ดูคุยด้วยได้ คนนี้ดูอยู่ด้วยได้ คนนี้ดูคบด้วยได้ พี่ว่ามันเป็นตรรกะที่คล้ายกัน หรือมันอาจจะเหมือนกันเลยก็ได้นะ ในการที่ เขา เลือกที่จะเข้าหาเรา หรือเลือกที่จะห่างเราโดยพิจารณาจากอะไรประเภทเนี้ย พอเขาคิด พอเขามองแล้วว่า เราเป็นแบบเนี้ย เออ ช่วงนี้น่าจะมีความยุ่ง ช่วงนี้น่าจะแบบ เหมือนแบบ ค่อนข้างแบบอยู่ด้วยแล้วเครียดอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งบางทีหลายๆคนไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัวว่าเป็น ซึ่งเราจะมีความรู้สึก ฉันเป็นอย่างนี้ฉันก็อยู่ได้ ก็เราอยู่กับตัวเองมา แต่คนอื่นเขาอยู่กับ แบบอื่นมาอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นชินแบบเขากับชินแบบเราไม่เหมือนกันแน่นอน ไม่มีทางเหมือนกันแน่นอน อะไรประมาณเนี้ย เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจากในหน้าไพ่อ่ะ มันเลยเป็นลักษณะที่เขามีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณน่าจะมี พลังงานของความเครียด มีเรื่องหลายๆอย่างให้ต้องโฟกัส เพราะฉะนั้นน่ะ อยู่ในจุดที่ คุณก็อยู่ในจุดของคุณ เขาก็อยู่ในจุดของเขา บางทีน่าจะดีกว่า แต่มันไม่ได้เป็นพลังงานของการรังเกียจนะ เออ ใดๆยังไง แต่มีความรู้สึกว่า ก็อยู่ตรงนั้นน่ะดีกว่า ก็คงทำอย่างอื่นแยกย้ายก็ไปทำนู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้ อืม เดี๋ยวไปดูซิ การ take action ในความสัมพันธ์ตอนนี้ ของเขา เขาคิดจะ take action อะไร ธาตุไฟคนคนนั้น เจ็ดดาบ แอบไปทำอะไรก็ไม่รู้แหละ อืม เจ็ดดาบอะ เจ็ดดาบ strength Lovers ห้าถ้วย The Star สี่ไม้เท้า ถามว่าการ take action ในความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้ โอเค จากในหน้าไพ่ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นคนที่ต้องห่างกันนะ อืม บุญบาปอะ พูดเลย ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นครอบครัวกันเป็นคนรักกัน ถ้าสมมติเขาจะนอกใจคุณ ถ้าสมมติเขาจะทำคุณอีกครั้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ได้รู้ แค่นั้นเอง เดี๋ยวก็ได้รู้ ความลับมันจะถูกเปิดเผยออกมา แต่ถ้าอยู่ในเวอร์ชั่นที่จริงๆแล้วถ้าเขาไม่ได้คิดที่จะนอกใจเราอะ สิ่งที่มันจะเซอร์ไพรส์ในความสัมพันธ์นี้ก็คือการปรับตัว มันจะมีการปรับตัวเกิดขึ้นนะคะ มีการปรับตัวเกิดขึ้น มีการรู้สึก hurt มีความรู้สึกเศร้าใจกับสิ่งที่เคยทำผิดพลาด สำนึกผิดลงไป แล้วก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดี กลับมาเป็นคนรักที่ดี กลับมาเป็นครอบครัวที่ดี อย่าไปคิดมาก ถึงแม้จะตัวอยู่ห่าง แต่ว่าอยากให้ไว้เนื้อเชื่อใจได้ มันคือหน้ามือกับหลังมือ แต่มันเป็นแค่ มันเป็นได้แค่สองเคส ในเวอร์ชั่นที่ ที่ ที่ห่างแล้วต้องไปทำงาน หรือห่างแล้วต้องไปแล้วเรามีความรู้สึกวิตกกังวลกับเขาอะนะคะ มันเป็นได้แค่สองเคส แค่นี้เลย มันไม่มีตรงกลางเลย เคสต่อมา เคสของคนที่มีเหตุต้องเชื่อมโยงกันด้วยเรื่องหน้าที่การงาน เราค่อนข้างรู้สึกดีกับเขา เอ่อ มันมีเกณฑ์ที่ ขอดูไพ่แนวโน้มดีกว่า ขอไพ่แนวโน้มก่อน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาชาวธาตุไฟ คิงถ้วย Hermit เด็กถือไม้ Tower เก้าดาบเหรอ Queen ไม้เหรอ อืม ธาตุไฟ จากในหน้าไพ่นะ ที่พี่ขอแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะ เพราะว่าหน้าไพ่แผนที่จะไปต่อกับคุณน่ะ ในโหมดของคนที่เชื่อมโยงกันด้วยเรื่องหน้าที่การงานน่ะ เออระมัดระวังความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะได้มีโอกาสไปรับรู้นะว่าเขาจะมีการเปิดตัวคนที่เขาเล็งไว้อยู่มานานแล้ว หรือบางทีคุณอาจจะแบบ เพิ่งรู้เลยก็ได้ว่าเขาไม่ใช่คนโสด มีครอบครัวอยู่แล้ว อืม เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่แบบ ทำให้คุณอาจจะต้องมีความรู้สึกแบบ อึ้งไปนิดนึง ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้เขา ดีกับเราอ่ะ เหมือนปฏิบัติดีกับเรา ทำดีกับเราหลายๆอย่างอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปได้แค่แบบ คนที่เชื่อมโยงกันในเรื่องหน้าที่การงานเท่านั้น มันเป็นไปมากกว่านี้ไม่ได้ มันเป็นแบบนั้นนะคะ มันเป็นไปมากกว่านี้ไม่ได้ อืม เพราะมันมีเกณฑ์ที่เหมือนแบบมันจะมีคนเปิดตัว เออ เป็นแบบนั้นนี่คือเคส เคสนี้นะ ที่มึงอ่านไป แล้วก็ถ้าเป็นเคสของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ ห่างกัน เวอร์ชั่นที่ห่างกันแล้วเป็นคนที่ไม่ได้มีประวัติใดๆ ระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังการกระทำของเรา ระมัดระวังการระแวง การจับผิด จะทำให้ตัวเขาที่พยายามจะปรับเนื้อปรับตัว แก้ไข สูญเสียกำลังใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือ คือทำความเข้าใจอะ แล้วก็ฟังเขาหน่อย ดูเขาหน่อย อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาก่อนว่ามันจะต้องแย่แน่ๆเลย มันจะต้องจบแบบเดิม มันจะต้องแบบ เนี่ย เดี๋ยวก็นอกใจฉันอีก เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนู่นนี่นั่น ไม่ควร แต่ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่เหมือนประมาณว่า มีประวัติอยู่แล้ว เอาง่ายๆนะคะ หน้าไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่าเหมือนแบบ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคุณจัดการอะไรกับมันไม่ได้หรอก แต่ให้คุณจัดการกับตัวเองดีกว่า จัดการกับความรู้สึกของตัวเอง จัดการกับความเครียดของตัวเอง เพราะอะไรจะเกิดมันต้องเกิดอยู่แล้ว อืม เพราะอะไร เพราะมันคือสิ่งที่ เราเลือกคนคนนี้ มันคือแพ็กเกจที่ขายมาพร้อมกับเขาอะ เพราะฉะนั้นเราก็ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด โฟกัสชีวิตตัวเอง ทำงานตัวเองไป ใช้ชีวิตของเราไป ในขณะที่ถ้าเรา ยังมีเขาอยู่ มันก็ต้องประคองกันไปแบบเนี้ย อืม มันก็ต้องประคองกันไป เพราะไม่มีก็เหงา แต่พออยู่ด้วยแล้วมันก็ มันก็มีความเศร้าอะ แต่ว่าแบบ นี่แหละเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือเรื่องที่ตัดได้ยากมากที่สุด ไม่สามารถใช้เหตุและผลหรืออะไรในเป็นการตัดสินได้ นะคะ ปะ ถ้าเขาพูดคุณตรงๆได้เขาอยากบอกอะไรอะชาวธาตุไฟ Happiness is my priority เขาเลือกความสุขเป็นอันดับแรกนะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ไหนแล้วมีความสุขเขาก็จะทำอันนั้น เราเป็นคนให้ความสุขกับเขาหรือเปล่า ในความรู้สึกเราอะ เราอาจจะให้แต่เขาแบบใช่ไหมนะ หนึ่งเหรียญ เขาเลือกเรื่องของความมั่นคง เรื่องของการเงินมาก่อนนะ หนึ่งเหรียญ สิ่งที่จับต้องได้ หนึ่งดาบ สิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่ไม่ใช่จินตนาการ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า You hurt me but that is okay เธอทำให้ฉันเจ็บแต่ฉันว่าฉันก็น่าจะโอเคนะ I want you ในหน้าไพ่อ่ะ มันอารมณ์มี maybe มีไพ่ของความไม่แน่ใจ มันอารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาก็มีความต้องการคุณ แต่ต้องการคุณในระดับไหน ต้องการให้เราอยู่เป็นคนรักเป็นคู่ชีวิตก็อยู่กันแบบ ประคองกันไปนี่แหละ มีปัญหาแต่ก็ประคองกันไป หรืออยู่ในจุดที่ ก็มีอยากมีเราไว้ในชีวิต แต่ว่าก็ในสถานะเพื่อน พี่น้อง คนทำงาน ลูกค้า เจ้านาย ลูกน้อง ธุรกิจ partner ร่วมกัน อันนี้ก็ว่าไป แต่ว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะของของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นประมาณเนี้ยที่เราอาจจะต้องเหมือนแบบ ดู อืม ขอให้มันเป็นลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่ต่อให้มันผ่านช่วงระยะเวลาอะไรมาก็ดีอะ อยากให้ทุกคนมีความเชื่อไว้อย่างหนึ่งว่า เราจะมีโอกาสได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ไว้ก่อนว่า สิ่งนี้มันมีในคนคนนี้ไหม แต่ถ้ามันไม่มีในคนคนนี้ บางครั้งเราก็ต้องอาจจะต้องยอมเข้าใจว่า เราสามารถมองหาสิ่งนี้ได้จากคนคนอื่น ถ้าคนนี้ไม่มีสิ่งนี้ เรามองหาได้จากคนคนอื่น และในบางครั้งเราอาจจะต้องถามตัวเองว่าเราอยากได้ option พวกนี้ หรือจริงๆแล้วเราอยากได้คนคนนี้กันแน่ คนคนนี้ที่มาพร้อมกับ option อื่นที่เราไม่ได้อยากได้ หรือเราอยากได้ option นี้แต่เป็นใครก็ได้ที่มี option เนี่ย option ที่เราต้องการเนี่ย ลองพิจารณาดู ประมาณนี้เอาใจช่วยชาวธาตุไฟ นะจ๊ะ ที่กำลังอยู่ในจุดของแบบ ความงุนงง การตัดสินใจ การยังเลือกไม่ถูกใดๆ ส่วนท่านที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้แบบเดินหน้าไปต่อได้ราบรื่นนะ จบไปแล้วสำหรับคลิปดวงความรักขึ้นเดือนหลังในเดือนมิถุนายนของชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ